นิยายรักเรื่อง เพลย์บอยพ่ายรัก แต่งโดยตา Anutta ตอนที่สี่ ชานนท์คุกเข่าลงตรงหน้าน้องสาว ช่อฟ้าถึงกับสะดุ้งสุดตัว เพราะไม่ได้สังเกตเลยว่าพี่ชายของเธออยู่บ้านด้วย บ้านเช่าของเธอเป็นบ้านหลังเล็ก ไม่มีบริเวณหน้าบ้าน รถยนต์จอดไม่ได้และเธอก็ไม่ทันระวังตัว เขาใช้ปลายนิ้วปาดน้ำตาออกจากแก้มนวลของน้องสาว ตั้งแต่ที่เขารู้ว่าน้องสาวของเขาท้อง เขาก็ไม่เคยเห็นน้องสาวของเขาร้องไห้ฟูมฟายขนาดนี้มาก่อน กระทั่งมาถึงตอนนี้ เขาไม่รู้หรอกว่าต่อไปจะเป็นเช่นไร แต่เขาจะคงอยู่ คอยอยู่เคียงข้างน้องสาวของเขา หลานสาวคนเดียวเขาช่วยเลี้ยงได้ แต่อีกนัยหนึ่งเขาก็อยากให้น้องสาวและหลานสาวประสบความสมหวัง ได้มีครอบครัวที่แสนอบอุ่น แต่ในเมื่อชายคนนั้น ต้องทำให้น้องสาวของเขาเสียใจขนาดนี้ และต้องการเพียงหลานสาวของเขาเพียงคนเดียวแล้วก็ เขาเองก็พร้อมจะสู้ให้ถึงที่สุด เขาอ้าแขนออก ทำให้ช่อฟ้าที่รู้สึกโดดเดี่ยวโผล่เข้าหาอ้อมกอดของพี่ชาย เธอร้องไห้ร้องห่ม ตัวของเธอสั่นเทาจนชานนท์เองก็ยังอดรู้สึกปวดปวดแปลบ และรู้สึกได้ถึงความอดทนที่น้องสาวของเขาต้องทนแบกรับเอาไว้ และเขาก็ไม่อาจทิ้งให้น้องสาวของเขาต้องเดียวดายเพียงลำพัง ไม่เป็นไรนะน้องของพี่ ยังไงพี่จะเคารพการติดใจตัดสินใจของช่อ ไม่ว่ายังไงพี่ก็จะคอยอยู่ตรงนี้กับช่อกับหลาน เพราะเราจะสู้มันไปด้วยกัน คำพูดของชานนท์ยิ่งทำให้เธอรู้สึกดีขึ้น แม้จะเสียใจก็ยังดีใจเหลือเกินที่อย่างน้อย เธอก็ไม่ได้เดินบนทางขรุขระหนทางนี้เพียงลำพัง ก่อนที่เธอจะพยายามสะกดกลั้นอารมณ์อ่อนไหวนั่นเอาไว้ และพยายามลุกขึ้นต่อสู้เพื่อตัวเธอเองและลูกน้อยของเธอ คิมหันต์ ที่ได้แต่นั่งหน้านิ่วคิ้วขมวดเพราะไม่คิดฝันมาก่อนว่าชายที่เขาเคยด่ากล่าวหาว่าทิ้งให้ช่อฟ้าต้องกลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวมาตลอดจะกลายมาเป็นน้องชายของตัวเอง ช่อฟ้าผ่านอะไรมามาก เธอทั้งลำบากและสู้ชีวิตมากมาย จากการขายอาหารตั้งโต๊ะเล็กๆ ตอนนี้เธอตั้งท้องกระทั่งคลอด เธอก็ไม่เคยปริปากบ่นว่าเธอเหนื่อย แม้ใบหน้าหวานงดงามนั้นจะเต็มไปด้วยหยาดเหงื่อ บางวันก็ซีดเซียวเพราะแพ้ท้องเวียนหัว แต่เธอก็ยังลากสังขารออกมาเดินขายอาหารที่เธอลงมือทำจนขายหมดเกลี้ยง หญิงเพียงคนเดียวที่สู้ชีวิตเพื่อลูกน้อย ทำให้คิมหันต์และพ่อแม่ของเขานึกเวทนาสงสาร ประกอบกับฝีมือการทำอาหารของเธอก็อร่อยจนที่บ้านของเขาติดอกติดใจ แม้ฐานะของเขาจะร่ำรวยติดอันดับเศรษฐีในจังหวัด แต่เขาก็ไม่เคยนึกรังเกียจชนชั้นที่ด้อยกว่าโดยเฉพาะคนที่พยายามหาเลี้ยงชีพโดยไม่แบมือขอใครกินอย่างมีศักดิ์ศรี เขาประทับใจทั้งความอดทนอุตสาหะของเธอโดยไม่คิดรังเกียจที่เธอเคยผิดพลาดจนต้องหนีระหกระเหมาเลี้ยงชีพ เธอน่ายกย่องพอๆกับที่เขานึกเอ็นดู จนเผลอมีใจให้ช่อทิพย์ ช่อฟ้า แม้จะรู้อยู่ลึกๆว่าช่อฟ้าปฏิเสธเขา เพราะเธอก็รู้ตัวเองว่าเธอไม่มีอะไรที่คู่ควรกับเขาสักอย่าง ที่รู้อย่างนี้ก็เพราะเขาเคยเอ่ยขอช่อฟ้า มา ให้ลองคบกับเขาครั้งหนึ่งแล้ว แต่เธอเลือกที่จะปฏิเสธเขาอย่างถ่อมตัว เพราะเธอเองก็ไม่อยากให้ความหวังและไม่อยากผิดหวังซ้ำ และเธอก็เด็ดเดี่ยวพอที่จะพูดกับเขาตรงๆ แต่ครอบครัวของเขาไม่รู้เรื่องนี้ ชมพู่มักจะไปๆมาๆเรียกพ่อแม่ของเขาว่าคุณปู่กับคุณย่า คู่ชีวิตวัยชราที่เลี้ยงเพียงแต่ลูกชายมาทั้งชีวิต พอได้มีเด็ก เด็กหญิงตัวป้อมๆมาเรียกคุณย่าคะ คุณปู่ขา ขี้คร้านก็จะตกหลุมรักเด็กหญิงตัวน้อยได้อย่างไม่ยากเย็น คิมหันต์ ถอนใจเมื่อเห็นจักรกฤษเดินคอตกกลับมาที่บ้านของเขา แม้จะนึกสงสารช่อฟ้า แต่อีกใจก็อยากให้ชมพูพันธ์มีครอบครัวที่สมบูรณ์ ไปหาเรื่องทะเลาะกับช่อมาหรือเปล่า คิมหันต์ เดาและถาม เพราะเห็นใบหน้าย่นหัวคิ้วของอดีตเพลย์บอย ผมไม่ได้ทะเลาะ แต่ช่อเขาไม่ยอมรับผม จักรกฤษถอนหายใจออกมาอย่างแผ่วเบา ช่อฟ้าที่เคยน่ารักสดใส กลายร่างเป็นแม่เสือหวงลูก นายแน่ใจนะ ว่าชมพู่เป็นลูกของนาย คิมหัน แค่ต้องการจะแน่ใจ แม้จะเห็นอยู่ตามตาว่าเด็กน้อยถอดแบบน้องชายของเขาแทบจะทุกกระเบียดนิ้ว ชายหนุ่มจึงเงยหน้าสบตากับพี่ชายของเขา ช่อมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับพี่คิม ก็ตั้งแต่ท้องยังไม่โตจนตอนนี้แหละ เขาไม่เคยมีอะไร กับใครเลยใช่ไหมครับ แล้วความเป็นอยู่ของเขาล่ะครับ คิมหันถอนใจยาวออกมาก่อนจะเล่าทุกอย่างอย่างไม่ปิดบัง และความลำบากที่ช่อฟ้าได้รับทำให้คนเล่าและคนฟังถึงกับเวทนาสงสารเธอ ช่อไม่น่าหนีพี่มาเลย จักรกฤษครวญเบาๆ ถ้าเธอไม่หนีมา เธอก็คงไม่ลำไม่ลำบากขนาดนี้ พอเขาบ่นออกมาเช่นนั้น คิมหันจึงถามเขาถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นบ้าง เพราะจักรกฤษ จักรกฤษจึงเล่าออกมา เพราะไอ้กฎนะครับพี่คิม เพราะผมแค่อยากให้ไอ้น้องชายตัวดีมันรู้ใจตัวเอง มันแอบรักยุวดีมาตั้งนาน แต่ไม่ยอมรับผมก็เลย ทะเลาะกับมัน เพราะมันรู้ว่าผมเองก็คบอยู่กับช่อฟ้า แต่ผมเลือกที่จะมั่นกับยุ และเพราะไอ้การทะเลาะกันนี่แหละครับ เราเลยไม่รู้ว่าช่อฟ้าได้ยินและแอบฟังอยู่หน้าห้องทำงานของผม ผมก็เลย ก็เลยหนีมาที่นี่ คิมหันต่อเรื่องได้เองอย่างเสร็จสรรพ โดยไม่ต้องเดาให้เสียเวลา เขารู้จากชานนท์ว่าสองคนพี่น้องหนีเจ้าหนี้ของลุงกับป้า จึงระหกระเหมาอยู่ที่นี่ ช่วงนั้นด้วยเช่นกัน ผมมันโง่เอง ผมน่าจะตามหาช่อ ผมน่าจะตามช่อออกมาตั้งแต่ตอนนั้นเลย เพราะกลัวว่าจะเสียแผน แต่พอผมกลับไปดูที่ห้องของเธอ ก็พบว่าเธอย้ายออกไปเสียแล้ว พอดีกับช่วงนั้นผมก็ทำเรื่องไปเรียนต่อที่อเมริกา ผมเสียใจมาก ผมหาเธอเท่าไหร่เท่าไหร่ก็หาไม่เจอ จักรกฤษได้แต่คร่ำครวญอย่างที่ไม่เคยเป็น เพราะโกรธแค้นตัวเองที่เขาปล่อยให้คนที่เขารักต้องมาเผชิญกับความลำบากมากมายถึงขนาดนี้ เขาอยากจะจับมือเธอไว้ตอนที่เธอเจ็บท้อง ตอนที่เธอทนลำบากลำบน เขาอยากดูแลเธอให้เหมือนคู่รักกับคนอื่นๆ ที่สำคัญ เขาอยากมีครอบครัวที่อบอุ่นที่สุด และเขาก็อยากให้ช่อฟ้ายอมรับ ให้เขากลับมามีส่วนในการรับผิดชอบครอบครัวของเขาและเธอ ผมอยากให้ช่อรักผมเหมือนเดิม เหมือนเมื่อก่อน ไม่รู้ว่าผมจะทำได้ไหม พอฟังเสียงคร่ำครวญของน้องชาย กิมหันต์ก็ถอนใจออกมาอีกเฮือก เห็นทีเขาจะต้องตัดใจจากช่อฟ้า แล้วหันมาเอาใจช่วยให้ช่อฟ้าและลูกยอมรับเจ้าเพลย์บอยกลับใจ เพื่อทุกคนจะได้มีความสุขกันเสียที วันต่อมา จักรกฤษก็กลับไปที่ร้านอาหารของช่อฟ้าอีกหน และวันนี้ซึ่งเป็นวันเสาร์อาทิตย์คนจึงค่อนข้างมาก และสาวเสิร์ฟตัวน้อยก็ออกมามองเขาตาแป๋วแหววก่อนจะยิ้มอย่างเอียงอาย สวัสดีค่ะลุงกฤษ จักรกฤษยิ้มหวานจนเห็นลักยิ้ม นั่งลงตรงหน้าของเด็กน้อย สวัสดีจ้ะชมพู่ แม่ของหนูล่ะอยู่ไหน เด็กน้อยชี้มือเข้าไปในครัว และเขาก็เห็นกุ้งยืนมองเขาตากระพริบปิบๆ ท่าทางไม่แน่ใจเพราะจำได้ว่าชายหน้าตาคนนี้เพิ่งจะมีปากมีเสียงกับช่อฟ้าเมื่อวันวานผ่านมา ซึ่งเป็นคนจ่ายเงินเดือนให้เธอ จักรกฤษแจกยิ้มหวานจนสาวโสดอดยิ้มรับไม่ได้ ก่อนที่เขาจะเริ่มสั่งอาหาร เพื่อที่เขาจะได้ใช้เวลากับชมพู่ให้มากที่สุด และเขาก็ขอร้องให้ผู้ช่วยร้านช่วยปิดเรื่องที่เขามาที่นี่ เขาสั่งราดหน้า แต่กลับเขี่ยใบคะน้าออกกินแต่ก้าน ทำให้ชมพู่ที่นั่งอยู่บนตักของเขายิ้มและหัวเราะคิกคัก ลุงกฤษนี่ตลกจังเลยนะคะ ชอบกินคานคะน้าเหมือนหนูเลย ชมพูบอกเขา พร้อมกับหัวเราะคิกคักตามประสาเด็ก และมันทำให้เขาอดยิ้มออกมาไม่ได้ ชมพู่ช่างเหมือนเขาอย่างกับถอดแบบออกมาอย่างนี้ แบบนี้แล้วเด็กน้อยจะเป็นลูกของคนอื่นได้อย่างไรกัน เขาก้มมองลูกน้อยก่อนจะหอมแก้มฟอดใหญ่ด้วยความหมั่นเขี้ยว และเพราะอิจฉาที่ก่อนหน้านี้พี่ชายของเขาที่ได้ทำกับชมพู่ ก็ยิ่งทำให้เขาอยากถ่ายทอดความรัก ที่เขามีให้กับลูกน้อย ให้ได้รู้สึกว่าเด็กน้อยไม่ได้ขาดพ่อ ช่อฟ้าที่จัดการงานในครัว พอจะเดินออกมายืดเส้นยืดสายหน้าร้าน แต่พอโผล่ออกมา น้ำในมือแทบจะหก เพราะไม่คิดว่าจะเห็นภาพที่เธอไม่อยากจะเห็น เมื่อจักรกฤษกับลูกสาวตัวน้อยของเธอกำลังหัวเราะคิกคักกันอย่างมีความสุข แถมลูกสาวตัวน้อยของเธอยังอยู่ในอ้อมกอดของผู้ชายที่เธอไม่อยากให้เขาเข้าใกล้ลูกน้อยอีก ปล่อยลูกฉันเดี๋ยวนี้นะ ช่อฟ้าก้าวเท้าออกมาก่อนที่จะพยายามแย่งลูกของเธอออกจากอ้อมกอดของเขา แกก็เป็นลูกของผมเหมือนกันนะ จักรกฤษเงยหน้ามองเจ้าของเสียงก่อนจะยิ้มท้าทายให้ แต่กลับได้รับสายตาดุดันของอีกฝ่ายกลับมาแทน ไม่ใช่ คุณอย่ามาโมเมนะ ปล่อยชมพู่เดี๋ยวนี้ ช่อฟ้าพยายามยื้อแย่ง แต่ทว่าเขาเองก็ไม่ยอมเช่นกัน ที่ไม่ใช่ก็เพราะว่าคุณไม่ยอมรับนะสิ แน่จริงคุณก็ยอมให้ผมตรวจ ดี เอ็น เอ สิ ถ้าไม่ใช่ลูกของผม ผมก็จะได้ไม่ยุ่ง ไม่มีทาง คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาร้องขอให้ฉันยอมทำอะไรทั้งนั้น เพราะเราไม่ได้เป็นอะไรกัน ปล่อย ช่อฟ้ายังไม่ยอมแพ้ ชายหนุ่มเองก็เช่นกัน ทั้งสองต่างยื้อแย่งกัน จนเด็กน้อยที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ตกใจ สุดท้ายแล้วแม่หนูน้อยก็ร้องไห้ออกมาอย่างหนัก ไม่ร้องนะจ๊ะ ชมพู่ ลุงกิตขอโทษ จักรกฤษรีบกอดปลอบ เพราะเด็กน้อยยังอยู่ในอ้อมกอดของเขา ชมพู่กอดคอจักรกฤษแน่น พร้อมกับสะอื้นไห้ออกมาอย่างหนัก ทำเอาคนเป็นแม่แทบจะขาดใจ เพราะไม่เคยเห็นลูกต้องร้องไห้เหมือนจะขาดใจเช่นนี้มาก่อน เมื่อวานก่อนนี้ก็เช่นกัน เธอทำให้ลูกผิดหวังซ้ำๆ และเพราะเขาเป็นสาเหตุ ลูก ลูกจ๋า ลูกชมพู่ แม่ขอโทษ ไม่ร้องนะคะ คนดี คนดีของแม่ เธอพยายามจะยื่นมือไปหา แต่ชมพู่กลับเบี่ยงตัวหนี ทำให้คนเป็นแม่ชะงัก หัวใจหัวอกของคนเป็นแม่เจ็บแปลบ ทั้งยังหวาดระแวงที่เขาจะมาใช้สิทธิ์ของพ่อเพื่อมาขโมยลูกของเธอ เธอก็แทบจะล้มทั้งยืน เดี๋ยวผมปลอบแกเอง จักรกฤษลุกขึ้นและพาชมพู่เดินออกจากร้านไป เขาพยายามปลอบขวัญเด็กน้อย ชี้ชวนให้ดูโน่นนี่ไปตามประสา เพื่อให้เธอให้เด็กน้อยหยุดร้อง เขาเองก็เจ็บปวดใจเช่นกัน ที่เขาเองก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ชมพู่ต้องร้องขนาดนี้ เขาพยายามอย่างเต็มที่ ทั้งๆที่ไม่เคยเลี้ยงดูเด็กมาก่อน เมื่อมองเข้ามาที่ร้าน ก็ยังเห็นช่อฟ้ามองลูกด้วยความหวงแหน เพราะเธอคงไม่ยอมให้เขาพาลูกของเธอไปไกลอกจนคลาดสายตาจบแล้วนะคะ เพลย์บอยพ่ายรักตอนที่สี่เนาะ ดูสิ เขียนตั้งนาน ได้แค่สิบหกนาที ไม่ถึงสิบเจ็ดนาที เศร้าจัง ขอบคุณนะคะ สำหรับการติดตามรับฟังเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ เดี๋ยวนะ ตาจะพูดอะไรล่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง ขอบคุณสำหรับการจ่ายเงินเดือนเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่รู้อยู่แล้วนะคะ ว่าเงินเดือนของตามาจากไหน ก็มาจาก YouTube เนาะ สำหรับคนที่ไม่รู้ ก็คงจะงงว่าทำไมต้องมีการจ่ายเงินเดือน <laughs> ก็ YouTube เขาจะมีเงินเดือนนะคะ เป็นเงินเดือนที่ตาเนาะ นี่แหละ เอาคลิปเอามาเปิดเนาะ แล้วก็ YouTube ก็จะได้เงินเดือนจาก การที่คุณดูโฆษณาให้ตาเนาะ แล้ว YouTube ก็จะแบ่งค่าโฆษณานั้นมาให้ตานะคะ นี่แหละเป็นรายได้ของตานะ เป็นเงินเดือนของตานะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนเอาไว้ล่วงหน้าก่อนเลยเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดชอบนิยายของตานะคะ ตาก็ฝากจ่ายเงินเดือนให้ตาด้วยเนาะ ตาจะได้มีแรงมีกำลังใจทำต่อนะคะ ขอบคุณเอาไว้ล่วงหน้าค่ะ มีอะไรคุยกันได้ใน playlist นะคะ แล้วก็ ขอบคุณที่บอกว่านิยายตาเหมือนนิยายของคนอื่น <laughs> ของเหมือนของคนอื่นหรือเปล่าไม่รู้ แต่ตาก็เคยเขียนแนวนี้นะ เพราะว่ามันก็วนๆอยู่ในลูปนี้นะ ในวงการของนิยายนะคะ ก็เป็นประมาณนี้แหละ แล้วก็ ถ้าเกิดมีใครสงสัยถามนะคะ ว่ามีกี่ตอนตายังไม่รู้นะคะ ตาได้แต่พล็อตเรื่องไว้เนาะ แล้วก็ยังไม่ทราบค่ะ ว่ามันมีกี่ตอน เพราะว่าตาเขียน วันต่อวันนะคะ มีเวลาว่างก็เขียนเนาะ นั่งเขียนให้ให้มันได้ประมาณสามตอนนะ หนึ่งถึงสามตอนโดยประมาณเนาะ ก็เป็นตามนี้แหละ ขอบคุณเอาไว้ล่วงหน้านะคะ สำหรับการติดตามรับฟังเนาะ ตาเขียนจริงๆนะคะ มันถึงได้ผิดพลาดเนาะ ตาเขียน เนาะ มีปากกา มีกระดาษ มีสมอง มีมโน แค่นี้แหละ แล้วก็นั่งเขียนให้ได้ วันละสามตอนนะคะ บางวันก็สอง บางวันก็หนึ่งเนาะ ก็แล้วแต่ว่าจะว่างตอนไหน เพราะว่าตาก็ต้องทำงานประจำไปด้วยเนาะ ก็ขอบคุณเอาไว้ล่วงหน้านะคะ สำหรับคนที่ชอบเนาะ ตาฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ตาด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามใหม่ๆนะคะ ก็กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ ยังไงก็รักษาสุขภาพของทุกคนด้วยนะคะ เรื่องโควิดกลับมาระบาดอีกรอบหนึ่งแล้วเนาะ วันที่ วันที่ตาอ่านเป็นเช้ามืดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมเนาะ คลิปนี้จะลงประมาณตอนเที่ยงวันที่ยี่สิบเจ็ดนั่นแหละ ก็ ขอให้ทุกคน เอ่อ ปฏิบัติตัวเหมือนเดิมค่ะ ไม่ตื่นตระหนกกับข่าวมากจนเกินไปเนาะ กินร้อน กินอาหารสุกนะคะ ล้างมือบ่อยๆเนาะ มันจะช่วยคุณได้นะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพด้วยเนาะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ